สวัสดีครับเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับคุณครูพลนะครับใน ห้องเรียนวิทยาศาสตร์บายครูพลนะครับเด็กๆ วันนี้นะครับ คุณครูจะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับสิ่งรอบตัวเรานะครับ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลย รอบตัวเรานะครับเด็กๆมีสิ่งต่างๆมากมาย บางสิ่งนะครับมีลักษณะที่เหมือนกัน และบางสิ่งนะครับจะมี ลักษณะที่ แตกต่างกันนั่นเอง อย่างเช่น ลักษณะที่เหมือนกันนั่นก็คือ ไก่นั่นเองนะครับ ไก่เนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากส่วนสิ่งที่มีลักษณะที่แตกต่างกัน คุณครูยกตัวอย่างคือสุนัข ถึงเป็นสุนัขเหมือนกัน แต่มีลักษณะแล้วก็รูปร่างสายพันธุ์ที่แตกต่างกันนั่นเองครับ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับ สามารถแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ได้แก่ หนึ่งเลยคือกลุ่มของสิ่งมีชีวิต และกลุ่มของสิ่งไม่มีชีวิต กลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะครับ เด็กๆได้แก่อะไรเอ่ย ได้แก่มนุษย์ ได้แก่สัตว์ ได้แก่พืช ส่วนกลุ่มของสิ่งไม่มีชีวิตได้แก่อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ได้แก่ภูเขา ก้อนเมฆ ลำธาร เดี๋ยววันนี้นะครับ คุณครูจะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตว่ามีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไร ไปชมกันเลย หนึ่ง เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้นะครับเด็กๆ การเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหว ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับ เด็กๆจะต้อง สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวของเขาเองนะครับ อย่างเช่น สัตว์เนี่ยจะสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้ ต้นไม้จะสามารถเคลื่อนไหวไปมาได้นะครับ เด็กๆ ลักษณะการเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหวเนี่ยต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ เด็กๆ นั่นก็คือ การเคลื่อนที่เนี่ยจะสามารถเคลื่อนที่จากบริเวณหนึ่งไปอีกบริเวณหนึ่งได้ แต่การเคลื่อนไหวนั้นไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้นะครับ แต่สามารถโยกเยกโยกเยกไปมาได้เองเท่านั้นครับ สอง สิ่งมีชีวิตนะครับเด็กๆต้องการอาหารและน้ำนะครับ น้ำและอาหารเนี่ยจะทำให้ร่างกายของคนเราหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยเจริญเติบโตได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิตมากๆเลยนั่นก็คืออาหารและน้ำนั่นเองนะครับ เหมือนเวลาที่ทุกคนเราหรือว่าเด็กๆเนี่ยตื่นนอนขึ้นมาใช่ไหมครับ เด็กๆจะต้องดื่มน้ำ เด็กๆจะต้องทานอาหารนะครับ ถ้านักเรียนหรือว่าเด็กๆเนี่ยไม่สามารถทานอาหารได้ครบห้าหมู่แล้วแล้วก็ร่างกายของเราก็จะไม่แข็งแรงนั่นเองครับ สามนะครับเด็กๆ สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการหายใจนั่นเองนะครับ คนสัตว์หรือพืชนะครับเด็กๆ จะต้องมีการหายใจโดยคนและสัตว์เนี่ยจะหายใจเข้าโดยการใช้แก๊สออกซิเจน และหายใจออกโดยการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ ส่วนพืชเนี่ยจะหายใจนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป และปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมาในตอนกลางวัน ส่วนตอนกลางคืนนั้น พืชจะดูดก๊าซออกซิเจน และคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแทน เพราะฉะนั้นนะครับเด็กๆ ในเวลากลางคืนเด็กๆทุกคนไม่ควรไปอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ สี่นะครับเด็กๆ สิ่งมีชีวิตนะครับจะสามารถขับถ่ายได้นะครับ เมื่อสิ่งมีชีวิตเนี่ยได้รับประทานอาหารเข้าไปในร่างกายก็จะเกิดการขับถ่ายของเสียออกมานะครับ ของเสียเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของเหงื่อของปัสสาวะ และก็ของอุจจาระนั่นเองนะครับเด็กๆ ถ้านักเรียนคนใดไม่สามารถที่จะขับถ่ายได้นะครับ นักเรียนก็จะเกิดภาวะของการเจ็บท้องปวดท้องนั่นเองครับ ลักษณะที่ห้านะครับเด็กๆ คือการเจริญเติบโต ลักษณะเนี่ยเด็กๆทุกคนจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ จากตอนแรกเนี่ยที่เราเนี่ยกลายเป็นเบบีตัวเล็กๆนะครับ เราก็จะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นนะครับ สิ่งมีชีวิตเนี่ยจะสามารถเจริญเติบโตได้ ไม่ใช่เฉพาะคน สัตว์เช่นเดียวกันรวมไปถึงต้นไม้ด้วยนะครับ นักเรียนสังเกตไหมว่าถ้าเราหว่านเมล็ดลงไป พอเวลาผ่านไปสักพัก เมล็ดเหล่านั้นจะแตกออกและกลายเป็นต้นไม้นั่นเอง ลักษณะที่หกนะครับเด็กๆ สิ่งมีชีวิตเนี่ยจะสามารถสืบพันธุ์ได้ และลูกของสิ่งมีชีวิตนะครับ จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับพ่อกับแม่นั่นเองนะครับ สาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะได้รับพันธุกรรมลักษณะต่างๆจากพ่อจากแม่ เช่น ไข่ ไข่เนี่ยเมื่อฟักออกมาแล้วจะหน้าตาคล้ายคลึงกับไก่นั่นเอง เหมือนกับตัวนักเรียนนั่นเองนะครับ ที่เมื่อนักเรียนคลอดออกมาแล้วก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับคุณพ่อและก็คุณแม่นั่นเอง ลักษณะสุดท้ายนะครับเด็กๆ นั่นก็คือการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองนะครับเด็กๆ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าเนี่ยคือการที่สิ่งมีชีวิตนะครับ สามารถ ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆที่มากระทำต่อร่างกายของมันได้นะครับ เช่น ถ้าฝนตกสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะสามารถวิ่ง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  จะสามารถหลบฝนได้ และไม่ใช่แต่สิ่งมีชีวิตนะครับ ที่สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ พืชยังสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ด้วยเช่นกัน เช่น ต้นไมยราบ ถ้านักเรียนเนี่ยเอามือไปสัมผัสที่ต้นไมยราบนะครับ สิ่งที่ต้นไม้มันทำก็คือมันจะงับนิ้วของเราทันทีเลย เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ลักษณะทั้งเจ็ดสิ่งที่คุณครูได้อธิบายไป เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ยากไหมเอ่ย กับลักษณะทั้งเจ็ดสิ่ง ของสิ่งมีชีวิต วันนี้นะครับคุณครูก็มีรูปภาพมาให้เด็กๆ ช่วยคุณครูหน่อยนะ ว่าเราจะจำแนกอย่างไรดีว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไหนเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เราไปดูกันเลย เอ๊ะ นกเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่านะ โอ้ สิงโตก็มาด้วย เอ๊ะ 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 อ่า ปลาก็มาเหมือนกันนะครับเนี่ย แถมยังมีก้อนหิน มีต้นไม้ มีภูเขา มีก้อนเมฆด้วย ยีราฟก็มานะจ๊ะเด็กๆทุกคน กวางมาแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆเด็กๆทุกคนสามารถช่วยคุณครูแยกได้หรือเปล่าเอ่ยว่า ภาพไหนคือภาพของสิ่งมีชีวิตและภาพไหนคือภาพของสิ่ง ไม่มีชีวิต เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของสิ่งต่างๆของสิ่งที่มีชีวิตนะครับเดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะครับเด็กๆเรามาดูกันเลยนะครับสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะต้องสามารถเคลื่อนไหวได้ต้องการอาหารและน้ำมีการหายใจการขับถ่ายการเจริญเติบโตสืบพันธุ์ได้และมีลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ข้อสุดท้ายก็คือสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับเด็กๆเราดูง่ายๆเลยมันจะตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตหมดเลยนั่นเองนะครับเช่นสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับจะไม่ต้องการอาหารและน้ำจะไม่หายใจจะไม่ขับถ่ายจะไม่เจริญเติบโตจะไม่สืบพันธุ์แล้วก็มีลูกไม่ได้ และสุดท้ายก็คือจะไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ หวังว่าเด็กๆทุกคนคงจะได้ความรู้จากเรื่องของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวเราแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับเด็กๆ